สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแท้รูปเต่า ประดับด้วยเพชรเกสร หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เม็ด สองจุดสามเจ็ด กะรัต ตัวเรือนทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน หกสิบ น้ำหนักรวม สิบห้าจุดสามแปด กรัม ราคา หกหมื่นแปดพันหกร้อย บาทครับ เป็นแหวนเพชรรูปเต่าสวยๆนะครับ วงนี้เพชรเต็มหน้าแหวนครับ เป็นเพชรงานใหม่เกรดเบลเยียมหมดทุกเม็ดครับ น้ำสวยไม่นวลไม่เหลืองครับ น้ำ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกหมดทุกเม็ด เป็นประกายเล่นไฟดีหมดครับ หน้าเพชรสวยใช้ได้ทุกเม็ดครับ ส่วนตัวเรือนเป็นทองคำขาวนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วงนี้น้ำหนักแหวนเยอะครับ สิบห้าจุดสามแปด กรัม ใช้ทองคำประมาณทองหนึ่งบาทครับ วงนี้ราคา หกหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ เทียบกับราคาทองณปัจจุบันนะครับ บาทละ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน นะครับ วงนี้ไม่แพงนะครับ น้ำหนักทอง สิบห้าจุดสามแปด กรัม เพชรรวม สองจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่ราคาไม่แพงนะครับ เมื่อเทียบน้ำหนักแหวนกับปริมาณเพชรที่ได้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เม็ดนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ หนึ่งจุดแปด ตังค์นะครับ แหวนวงนี้นะครับ นอกจากเป็นแหวนที่สวยๆน่ารักอีกวงนะครับ และยังเป็นแหวนที่สื่อถึงสัตว์มงคลนะครับ เต่านะครับ ถือได้ว่าเป็นสัตว์มงคลนะครับ สื่อถึงอายุมั่นขวัญยืน อายุที่ยืนยาวนะครับ เหมาะแก่การซื้อให้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือใส่เองได้นะครับ ด้านในสวยงามนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นแหวนที่วงใหญ่นะครับ สวมใส่เต็มนิ้วครับ วงนี้มากับไซส์แหวน หกสิบ ครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับ กรณีลดไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมหมดตัวแหวนครับ เพิ่มไซส์แหวนประเมินราคาตามจริงไม่มีบวกเพิ่มนะครับ พี่ๆไม่ชอบ white gold นะครับ ชุบ yellow gold ได้นะครับ แจ้งเข้ามาได้หมดครับ ตรงตาเต่ามีเพชรอีกนะครับ สองเม็ดสวยงามครับ เดี๋ยวลองสวมใส่ให้ชมนะครับ สวยนะครับ เข้ารูปกับโตนิวนะครับ ทองคำหนาๆ เพชรล้นหน้าแหวนครับ เป็นประกายเล่นไฟดีหมดครับ วงนี้ราคา หกหมื่นแปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆวางมัดจำสัก ห้าพัน บาทนะครับ จะเก็บสินค้าไว้ให้นะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมด ไม่มีปัญหาครับ พูดคุยตกลงกันได้หมดครับ ช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมครับ ก้านแหวนกลางๆไม่ใหญ่มาก เพิ่มไซส์แหวนไม่แพงครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิม ช่วยยืนยันว่าเป็นงานเพชรแท้ งานตัวเรือนทองคำนะครับ สามารถตรวจสอบได้หมดครับ ออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ท่านไหนนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมด ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ มัดจำติดจองได้นะครับ มัดจำเพียงเล็กน้อย จ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมด ไม่มีปัญหาครับ ช่วยหมดทุกเคสครับ หากพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจแหวนเต่าน่ารักน่ารักวงนี้ และแหวนมงคลวงนี้นะครับ ติดต่อมาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ